สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับลิซ่าในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ในช่วงของ Inside 5 Minutes ค่ะ ในช่วงนี้นะคะมีเรื่องราวของมาดอนน่านะคะ กับทัวร์คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เรื่องราวของพี่ตูนทัชพลค่ะ รวมไปถึงข่าวลือการเดทกันของเกวนสเตฟานีกับเบลกนะคะ เราไปดูกันค่ะ
ศิลปินระดับโลกที่คนทั้งโลกเฝ้ารอ
รอคอยกว่า 30 ปีค่ะ ตอนนี้แฟนๆ ของราชินีเพลงป๊อป มาดอนน่าเตรียมเฮได้แล้วค่ะ เพราะ World Tour Concert ครั้งที่ 10 ของเธอนั้นกำลังจะเปิดฉากในประเทศไทยใน Madonna Rebel Heart Tour Bangkok ซึ่งนอกจากเพลงฮิตตลอดกาลที่เราจะได้เต็มอรรถรสทั้งแสงสีเสียงที่ตระการตา อย่าง Material Girl Burning Up Holiday และเพลงล่าสุดอย่าง Bitch I'm Madonna Living for Love แล้วนะคะ เรื่องของเสื้อผ้าก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะเธอจะมาพร้อมกับชุดที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ระดับโลกหลายแบรนด์ดัง ทั้ง Gucci Alexander Wang Prada Swarovski และอีกมากมายค่ะ ซึ่งเพียงแค่วันแถลงข่าวก็เรียกได้ว่าคึกครื้น ต้อนรับศิลปินระดับตำนานคนนี้ได้อย่างไม่น้อยหน้าประเทศอื่นค่ะ เพราะจัดใหญ่จัดเต็มทั้งโชว์ และปาร์ตี้ที่สนุกสุดเหวี่ยงค่ะ แขกที่มาร่วมงานแต่ละคนทั้งดังพันกร คริสติน่า ใหม่เจริญปุระ วุ้นเส้นวิริฒิพา ก็แต่งตัวมาประชันกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
Very difficult, right? We've been talking to Madonna's management company and Global Nation for many, many years, right? But BC Terra now is part of the Live Nation family. So all of these major acts and major tours go through on the global basis of Live Nation. So we're now on the world map. I think that the whole show is going to be special for Bangkok because we've never had, outside of a Michael Jackson show, right? We've never had a production of this size come through. And the amazing thing is that we have the arena, which is just an arena tour. So it's much more intimate than what it would be at a stadium tour. So the sound.
Same show in Los Angeles, London, Chicago, Russia, Bangkok. Same, same dancers, same costumes, same production, same lights, same video, everything. It's the grade A show through and through.
กว่า 5 ปีที่เราไม่ได้เห็นผลงานของตูนทัชพล หรือตูน True AF3 ในฐานะนักร้องนักแสดง เพราะเจ้าตัวตั้งเป้าอยากจะทำในสิ่งที่ชอบมากที่สุดค่ะ คือการเป็นเชฟทำอาหาร เลยตัดสินใจบินไปเรียนต่อทางด้านนี้โดยเฉพาะที่นิวยอร์กเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาเปิดร้านอาหารของตัวเอง ย่านทองหล่อได้เกือบ 2 ปีแล้วค่ะ และยังเป็นอาจารย์พิเศษสอนหลักสูตรการทำอาหารนะคะ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ นอกจากมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำแล้วนะคะ ตัวเองก็แอบบ่นค่ะว่าการสอนนักศึกษาไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันค่ะ
ยากมากครับผมคือมันทำให้ผมนึกย้อนไปเมื่อก่อนตอนที่เราเรียนในสิ่งที่เราเคยทำไว้เราคิดว่ามันไม่เป็นไรตอนนี้มันเอฟเฟกต์กับเราว่า มันเป็นจริงๆแล้วแบบเหมือนกรรมตามสนองอ่ะแล้วคือเราก็ต้องเจอกับเด็กเจออะไรอย่างนี้ซึ่งเด็กดื้อบ้างเด็กไม่ฟังบ้างในพวกนี้เหนื่อยครับผม
มีเจอแบบว่าเป็นแฟนคลับเราบ้างไหมคะ
มีครับแต่น้อยที่ผมสอนเนี่ยจะเป็นเด็กปีหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมาอารมณ์แบบว่า คุณแม่ชอบมากเลยอาจารย์จะเป็นคุณแม่มากกว่าคุณแม่ชอบอะไรเงี้ยครับ
มุ่งไปทางด้านเชฟเลย
ใช่ครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบครับผมอยู่แล้วครับผม
ผลงานในวงการบันเทิงล่ะคะจะมีโอกาสกลับมาไหม
ก็อาจจะมีก็คือถ้าจะมีก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารมากกว่าจะเป็นทำรายการอาหารหรืออะไรพวกนี้คือจะไม่ได้มาแบบเหมือนเมื่อก่อนที่แบบร้องเพลงอะไรถึงขนาดนั้นแล้วครับผม
เพื่อนๆมีถามถึงบ้างไหมคะ
มีครับผมเพื่อนๆก็ไลน์กรุ๊ปกันตลอดเพราะว่าอย่างปีหน้าเนี่ยก็จะครบรอบ10 ปีรุ่น3เพื่อนๆเขาบอกว่าเขาก็คุยกันว่าจะอยากจัดคอนเสิร์ตทุกคนก็จะบอกว่าชวนตูนให้ได้ก่อน <laughs> เป็น key man นะครับประมาณนั้นจริงๆก็คงไม่ครับก็คือนอกจากว่าอย่างโอกาสพิเศษหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าครับผมก็คงไม่ได้กลับไปจริงจังว่าเรามาทางนี้แล้วเราก็อยากให้คือเราเป็นเชฟจริงๆครับผม
ทั้งเกวนสเตฟา นีและเบลคเชลตันที่นั่งเก้าอี้เป็นโค้ชรายการ
So we know Blake Shelton is returning to be a judge and coach on The Voice, and we know Gwen Stefani is back in her coaching/judging seat on The Voice too.
The Voice America ต่างก็ เพิ่งจะแยกทางกับคู่ชีวิตของแต่ละฝ่าย ไปเมื่อไม่นานมานี้ ค่ะ ซึ่งก็ทำให้มีข่าวลือ
So how was your time off, guys?
แพร่สะพัดออกมาว่าเกวนสเตฟานี
Oh yeah. Wonder if anyone will use The Voice to discuss the big, huge elephant in the room.
และเบลค เชลตัน น่าจะมีบทรักนอกจอ เกิดขึ้น เนื่องจากต่างฝ่ายต่างก็หัวใจเพิ่งจะว่างด้วยกันทั้ง
Blake is fresh off his divorce from Miranda Lambert, and Gwen recently filed for divorce from Gavin Rossdale.
คู่ แต่ หลังจากที่ข่าว ลือนี้ถูกพูดถึงอย่างมากใน โลกออนไลน์
Now, People Magazine reports that Gwen has been busy focusing on work, and Us Weekly says Blake, on the other hand, seems to have moved on from Miranda and is over it.
ได้ไม่นานนะ คะ ทางตัวแทนของ เกวนสเตฟานีก็ได้ออกมา โต้ข่าวนี้แล้วค่ะ
Needless to say, there's no doubt that Gwen is probably happy to have
ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่แต่อนาคตไม่แน่ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ อัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการติดตามข่าวสารนะคะ มาเจอกับลิซ่าได้ในช่วงหน้านะคะสำหรับช่วงนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ